ฉันถามคุณทำไมคุณไม่เติมน้ำมันให้ฉันคะเปิดตรงไหนคะ
ผมต้องคุยผมอยู่แค่ว่าเปิดฝาถังให้คุณไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วฉันเปิดเป็นไหมคะ
เอา รถคุณอะมาถามผม
ฉันไม่เคยใช้ค่ะ
แล้วผมเคยใช้ไหมเคยถามผมบ้างไหม
แล้วคุณมาทำงานปั๊มคุณทำไม่ได้ยังไงคะ
ที่ปั๊มไม่ได้อบรม
ไปคุยกันที่โรงพักโอเคค่ะน้องค่ะแจ้งร้อยเวรมาตรงนี้เลยนะที่รอตรงนี้ค่ะ บริษัทส.เจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะ โอเคพี่รออยู่นี่นะให้ร้อยเวรมาเลยบอกว่าผู้กองใต้ค่ะ คุณต้องเจอกับฉันแล้วคุณต้องให้ปากคำฉัน คุณบอกคุณไม่เชื่อฉันคุณสองคนไป นี่แหละคือความจริงค่ะน้องชื่ออะไรคะใช่ไหมคะ ตอนแรกเสียงดีไม่ใช่เหรอคะ
เอ้าหนูไม่ได้เถียงพี่เลยนะ
น้องบอกว่าพี่เสียงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่หนูไม่ได้ว่า
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะไม่มีชื่อหรอนะคะ คนนี้อายุงาน10 ปีใช่ไหมคะ
ทำไมครับเกี่ยวอะไร
ผมว่าเราออกไปเถียงคนพ่อพระเสือเรื่องมาสี่หนา
ฉันถามคุณว่าเปิดน้ำมันตรงไหนคะ
ก็บอกคุณไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่รถผมผมไม่รู้
ฉันใช้ฮอนด้ามา 10 ปีฉันเติมปั๊มคุณนะฉันจะคุยกับเจ้าของเธอเลย แต่ฉันไม่เคยมีปัญหาคุณเลย
ได้ คุยกับเถ้าแก่ผมเถ้าแก่ผมว่าผม
แต่ว่าทำไมเอารถมอเตอร์ไซค์น้องมาเนี่ยทำไมคุณ present ไม่ได้คะ
เติมนะ นะ เติม
คุณบอกว่าคุณเติมไม่เป็นใช้ไม่เป็นแล้วคุณรู้ยังคะว่าฉันอยู่ตรงไหนคะ
หน้าที่การงานผมคุณอ่ะผมไม่รู้
คุณขอดูบัตรฉันไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รู้
นี่เหรออะไรหาย
คุณไปเจอกันที่บางเขนไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวคุณก็โดนเลือกไปค่ะ
ผมไม่มีความผิดอะไร
ก็สวยสวยเลย
คุณดีแน่ฉันตั้งคุณแน่อยู่ที่ปากกาฉันค่ะ คนนี้ด้วยนะ นี่ปากกาฉัน
ครับ ครับ
จำไว้ด้วยนะที่จะมา ด้วย ผู้กองเธอบอกว่าพี่ลุงตอนแรกพูดตรงนี้บอกว่าลุงไม่ใช่เหรอคะคุณลุงอะไรคุณคะ
ก็พูดอย่างนี้ก็ว่าพอแล้ว
คุณอะไรกันคะ ฉันทำไม
อ๋อหนูไม่อยากจะคุยด้วย
นี่คุณไม่เปิดฝาน้ำมันให้ฉันทำไมคุณไม่เติมน้ำมันให้ฉันฮะ
ก็ผมเปิดไม่เป็นนะครับ
แล้วฉันเปิดเป็นไหมล่ะ
เอารถคุณน่ะ
รถฉันแล้วจะเปิดที่ไหนเดี๋ยวไปคุยกับฉันที่สอนอเดี๋ยวเจอฉันแน่เดี๋ยวไปคุยกับพันเอกไม่ต้องมาจวาโทโรตีไม่จวา
นี่ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
เขาไม่เปิดฝาน้ำมันให้ฉันน่ะ
ไหนพาไปดูดิ
โดนแน่
เนี่ย
โอ้ย
มันเปิดยากตรงไหนเนี่ยฮะ
ฉันอยากกินไข่เจียวมาก
ทีหลังก็ช่วยกันเปิดรู้เปล่า
ครับพี่ ครับรู้ไหมวันหลังช่วยกันเปิด เมื่อกี้มันตกแหลงสัตว์
เนี่ยหยังเนี่ยหยังมึงมาเติมน้ำมันให้ลูกกู มึงเนี่ยหยังถึงมาเติมน้ำมันให้กู
อ๋อพี่ก็เปิดฝาทางรถพี่ละครับ
ฮะ กูเปิดบาจ้าง กูเปิดบาจ้าง กูบอกเคยใจ
อ๋อผมก็เปิดมาแจ้งผมบอกเคยมีรถครับ
เออกูใจฮอนด้า
อ๋อพี่ก็เปิดฝาทางแรก
ฮะก็กูเปิดบาจ้างเนี่ย กูเปิดบาจ้างเนี่ย ถ้ากูเปิดจ้างกูจะใจมึงมาเปิดกะฮะ
ผมก็มาจ้างครับ
ถ้าอย่างอั้นก็ดี มึงเจอกับกูแน่
อ๋อพี่จะโทรไปไหนครับ
ร้อยเวรกูจะฮ้องร้อยเวรมาประเดี๋ยวนี้
พ่อไหมอย่างครับ
ฮัลโหลร้อยเวรกะ มาเลยเจ้า มาประเดี๋ยวนี้ มาที่ปั๊มน้ำมันประเดี๋ยวนี้ เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ละอ่อนเด็กปั๊มเนี่ย มันเปิดฝาน้ำมันคือเจ้าบ่าจ้าง มาหอบเรื่องตัว เจ้าจะรออยู่ที่นี่ ดี ออกมาเลย ออกมาเลย มึงเจอกับกูแน่ฮะมันเป็นอย่างไร
อ๋อ
ฮะ มันเป็นอย่างไรมึงมาเนี่ยกันในปั๊มเนี่ย มึงเปิดฝาน้ำมันบ่าจ้างเนี่ย มึงอย่ามาเนี่ยกันในปั๊มหับป้อมึงหยังฮะ
โอ้
มันเป็นอย่างไรมึงคิดว่ากูบ่มีสตางค์ใจอีกกูจะเติมน้ำมันถึง2,000มึงมาเติมให้กูอ่ะ มันหมายความว่าอย่างไรฮะ มันหมายความว่าอย่างไรมึงคิดว่ากูบ่มีสตางค์อีกกูเปิดบ่าจ้าง
ก็เปิดฝาให้ผมก่อนจ้า
กูต้องบอกว่ากูเปิดฝาน้ำมันบ่าจ้าง
เปิดฝาก่อนแล้วจะเติมเฮ้อ
กูเปิดบ่าจ้าง กูเปิดบ่าจ้าง มึงเนี่ย มึงยักกันในปั๊มเนี่ย มึงยังมาเปิด ดี ถ้าอย่างอั้นอ่ะ กูมาเติมก็ได้ แค่สตางค์2,000เฮ้อมึงคิดว่ากูแค่งอมึงเองกูมาเติมก็ได้มองสตางค์2,000เฮ้ย
เออ
ปิ๊ก เข้าใจมันจะเมื่อบ้าน บอยเลย ไปไปก่อนจ้ะกูจะโดนโลดอ่ะกูจะโต๊ะกันเนี่ยกูจะโต๊ะโลดกันเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ